ไหนลูกไปดูอะไรลูก
ขั้นบันไดเดี๋ยวตก อ่ะยืนไป
ไหนอะลูกอยู่ตรงไหนเหรอลูก เหรอไหนไปดูสิ ไหนคามิวไปดูสิลูกอ๋อเหรอ คามิวกล้าจับไหมกล้าจับไหมลูก จับเขาได้นะลูก อ่ะจับสิปะไปลองดู อ่ะเร็วๆลองจับดูเร็วๆเขาไม่ทำอะไรหรอกไปจับตัวลูก นี่เลยมีควายหลายตัวเลยนะ อ่ะไปลูกไปอ่ะเดินเข้าไปดูไป เอออย่า เอออย่าไปเหยียบอึนะรู้ปะ เห็นอึไหม <laughs> เออไม่เหยียบอึ อ่ะปาเราออกไปละไปดูอย่างอื่นมั่งไปแล้ว